มาฟังเรื่องจุกๆเรื่องมันๆนะครับเรื่องกดดันกันหน่อยนะครับ ในเมื่อในช่วงนี้นะครับเราจะพูดถึง ดาว ร้ายปะทะกัน2ดวงนะครับแล้วมันเกิดเรื่องต่างๆวุ่นวายเยอะแยะนะฮะแล้วผมก็เพิ่งลงคลิปนะครับทางแก้ทางออกวิธีอยู่กับดาวอังคารและดาวเสาร์นะครับดาวอังคารเทพแห่งสงคราม ดาวเสาร์เหมือนกำแพงยักษ์นะครับเหมือนกำแพงไททันกำแพงเมืองจีนนะฮะ มันแน่นมันตันนะครับ มันอึดอัดมันมีกรอบมันหาทางออกไม่เจอนะครับ แล้วก็พอมาเจอกันนะครับมันจะเกิดเรื่องอะไรร้ายๆนะฮะแต่ว่าผมก็ทำคลิปว่ามีทางออกอย่างไรนะครับเพื่อนๆก็ฟังเทิดไทยยามเช้านะครับของวันจันทร์นะครับ28ได้นะฮะทีนี้ครับมันก็มีคนเขียนมาต่อนะฮะ ว่าเรื่องร้ายๆนะครับจริงๆแล้วเนี่ยดาวเทพแห่งสงครามเจอนะฮะเทพแห่งความทุกข์กังวลหรือเทพแห่งกรรมนะฮะ พอเจอกันจริงเนี่ย เรื่องร้ายๆจะมีอะไรบ้างนะครับอยากฟังนะฮะเพราะจริงๆเราก็ไม่ค่อยอยากจะเล่าให้ฟังเพราะว่า ฟังแล้วมันจุกมันหนักนะฮะแต่เอาสักทีนะฮะจะได้รู้ว่าไอ้ความร้ายกาจของดาวอังคารนะครับที่เข้ามาเจอดาวเสาร์นะฮะจนถึงวันที่ 23 เดือนสิงหานะครับดาวคู่นี้ถึงจะคลาดจากกันนะฮะ มันมีอะไรบ้างนะครับผมจะเล่าเป็นข้อๆให้ฟังนะฮะว่า มันเจอกันเนี่ยมันมีอะไรที่มัน หนักเครียดกดดันนะฮะแล้วก็รุนแรงนะครับเพื่อนๆก็ฟังผ่านๆแล้วก็ฟังแต่ละข้อบางทีก็เก็บรายละเอียดเราจะได้เตรียมป้องกันนะฮะ มองผ่านคืออย่าไปเครียดนะครับโอเคนะฮะเอากันเลยนะ ข้อแรกครับเพื่อนๆครับดาวอังคารผมจะเล่าให้ฟังนิดนึง มันคือเทพแห่งสงครามฮะเทพมาฮะเทพแห่งสงครามนะครับ แล้วก็ดาวเสาร์เนี่ยมันเป็นเทพแห่งกรรมเทพแห่งภาระนะครับเทพแห่งกรอบนะครับถูกตีกรอบนะฮะ เพื่อนๆรู้ว่าดาวคู่นี้อังคารกับเสาร์เนี่ยพอมาประกบกันปึ้งปุ๊บนะฮะเขาเรียกว่าดาวคู่อุบัติเหตุ คู่อุบัติภัย คู่ในการประหัตประหารทำร้ายนะครับหรือว่าเทพแห่งสงครามนะครับนี่ฮะคือสิ่งที่มันเกิดขึ้น เราจึงเห็นได้ว่าในช่วงนี้ครับเรื่องร้ายๆเรื่องรุนแรงนะฮะมันเกิดขึ้นต่อเนื่องต่อเนื่องนะฮะยังไม่หยุดนะฮะเรามีการรบแต่ละวันนะครับในช่วงที่ผ่านมานี้ เรามีเรื่องของอุบัติภัยการทำร้ายนะฮะทำร้ายร่างกายตัวเองทำร้ายร่างกายผู้อื่นอะไรนี้นะครับ เราพูดถึงเรื่องนี้บ่อยนะครับเพราะว่าดาวคู่นี้เจอนะระวังการทำร้ายกันและกัน การทำร้ายตัวเองนะครับแน่มันมีเรื่องวันนี้ทีนี้ครับ เมื่อเหตุต่างๆดาวคู่นี้ประกบจึ้งนะฮะ มันเข้าล็อกเข้าคู่เลยนะครับ มันจะเกิดเรื่องแรกคืออุบัติเหตุรุนแรงนะฮะเพื่อนครับอุบัติเหตุรุนแรงอะไรได้บ้าง เช่นเรื่องของการทำร้ายนะครับอุบัติเหตุอย่างหนึ่งขับรถนะครับหรือว่าเรื่อง เราจะพูดถึงบ่อยว่า ยานพาหนะนะครับบกเรืออากาศนะครับ ก็ภัยทางบกทางการจราจรนะฮะทางเรือทางน้ำนะครับไปทางน้ำคือไม่ใช่ว่าต้องเรืออย่างเดียวบางที ต้องว่ายน้ำนะครับบางคนว่ายน้ำในสระนะฮะ ก็มีเรื่องได้นะฮะเพราะฉะนั้นผมจึงเน้นย้ำว่า ใครที่มีลูกเด็กเล็กแดงนะครับในช่วงนี้เราต้องไปว่ายน้ำในวันหยุดอะไรก็ตามนะฮะ ตาต้องสอดส่องดีๆนะฮะอย่าละสายตานะครับหรือภัยทางอากาศอันนี้การเครื่องบินนะครับหรือว่าทางสูง ภัยจากที่สูงนะครับตกจากที่สูงนะครับอะไรก็ได้นะฮะ หรือของหล่นจากที่สูงนะครับเราก็เห็นละช่วงที่ มี การก่อสร้างนะฮะต่างๆเนี่ยก็เน้นย้ำข้อหนึ่งเวลาที่ เดินผ่านสิ่งก่อสร้างนะครับหรือเขากำลังสร้างกันอยู่นะหรือว่าขับรถผ่านนะฮะจะเป็นถนนสะพาน หรืออะไรก็ตามนะครับบางทีมีอะไรล่วงใส่นะครับในช่วงนี้ได้อุบัติเหตุต่างๆ ที่เกิดขึ้นนะครับดาวอังคารนะฮะมันเป็นดาวแห่งความรุนแรงนะฮะ มันก็จะเกิดตุ่มนะครับเรื่องร้ายๆที่ ทำให้เกิดการสูญเสียนะฮะเป็นทรัพย์สินสิ่งของหรือว่าร่างกายนะครับข้อแรกคืออุบัติเหตุนะครับแรงๆนะ ข้อ2ครับเพื่อนๆครับดาวคู่นี้มันก่อให้เกิด การบาดเจ็บจากของแข็งของมีคมหรือไฟ หรืออาวุธนะครับต้องบอกว่า ถ้าเป็น ร่างกายทั่วไปก็จะลื่นสะดุดหกล้มกระดูก ข้อเท้าพลิกแพลงหักอะไรฮะ หรือโดนของแหลมนะครับ บาดทิ่มแทงนะครับไฟไหม้เล็กๆไฟดูดนะครับมีการผ่าตัดนะฮะ หรือภัยเรื่องของอาวุธนะครับต่างๆมันเป็น อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับอุปกรณ์ที่ทำร้ายเราได้นะครับสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นถ้าเป็นร่างกายเพื่อนรู้ไหมว่า มันเป็นเรื่องของกระดูกนะครับกล้ามเนื้อนะฮะช่วงนี้กล้ามเนื้ออักเสบ กระดูกหักร้าวพังอะไรเงี้ยแล้วแต่นะฮะ น่ากลัวนะเนี่ยฮะบอกแล้วว่า ดาวคู่นี้นะครับและแถมทำมุมร้ายอยู่ด้วยนะฮะดาวอังคารตัวนี้โคจรในตำแหน่งร้ายตำแหน่งอรินะฮะมันก็มีความรุนแรงนะฮะ ดาวเสาร์โคจรวินาศอีกนะครับโอ้โหชื่อมันก็ไม่ค่อยเพราะนะฮะวินาศ แถมวิปริตอีก ไปใหญ่นะฮะฉะนั้นเราจะเห็นช่วงนี้เรื่องแรงๆมันเกิดขึ้นต่อเนื่องนะครับข้อ3ครับต้องบอกว่า ภัยจากการถูกกดดันนะฮะจากผู้ใหญ่หัวหน้าถูกกดปึ้งนะฮะดาวเสาร์มันเป็นดาวแห่ง ภาระนะครับก็อาจจะโดน โยนงานหนักๆมาให้หรือมีการทะเลาะเบาะแว้งกับผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้านะครับหรือว่าโดนลงโทษนะครับฉะนั้นช่วงนี้ หัวหน้าเจ้านายผู้มีอำนาจนะครับช่วงนี้เราเลี่ยงการปะทะ หัวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายนะครับหรือแม้แต่ผู้มีอำนาจนะฮะ เราจะเสียเปรียบหนักขึ้นกว่าเดิมนะฮะปกติแหมเจ้านายลูกน้องชื่อมันก็บอกเลยนะฮะ ว่าลูกน้องเสียเปรียบนะครับแต่ช่วงนี้จะเสียเปรียบหนักถ้ามีการปะทะฉะนั้น เราก็หลบหลบเลี่ยงๆก่อนนะฮะเอาตัวรอดก่อนจังหวะดีค่อยว่ากันแต่จังหวะจอนนี้ไม่ดี จะไปฮึดจะไปแบบดูความถูกต้องยุติธรรมนะครับมันก็ได้นะฮะแต่ว่าเราก็รู้ผลลัพธ์ว่า มันเจ็บแน่นะครับมันหนักแน่นะครับมันไม่มีผลดีต่อตัวเรานะครับ มันก็เลยบอกว่าโอเคช่วงนี้ก็เลี่ยงๆไปก่อนก็ได้นะครับข้อต่อมาครับ ข้อ4นะฮะเกิดความ รุนแรงหรือการทะเลาะเบาะแว้งกับคนในครอบครัวนะฮะหรือกับแฟนกับคู่รักครับช่วงนี้โอ้โหอารมณ์หัวร้อน ช่วงนี้แต่ละคนอารมณ์แบบขึ้นสุดลงสุดนะ ขึ้นสุดก็คืออารมณ์ร้อนไปหัวร้อนตึมนะฮะ เขาพูดวาจาจะแรงนะครับ หรือตอนที่แบบเจอคำพูดอะไรที่แบบทิ่มแทงใจนะฮะอารมณ์มันดิ่งมันก็ดิ่งวูบเลยนะฮะ เพื่อนเคยแบบกระโดดน้ำเล่นไหมฮะ ส่วนกระโดดที่สูงนะฮะใจมันหายนะฮะนี่ครับใจมันหายช่วงนี้ใจมัน หวงเหวงนะครับฉะนั้นช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะฮะพลังความร้อนของดาวอังคารมันจะกดให้มันระเบิดเรื่องของ การทะเลาะแรงๆนะฮะมันไม่ทนนะมันก็จะอาจจะช่วงเก็บกดมานานแล้วก็ระเบิดตุ้มนะฮะคำพูดคำจามันก็จะแรงสะท้อนย้อนกลับมาทำให้เกิด การ แตกหักนะครับ แล้วก็เกิดเรื่องที่ไม่ค่อยโอเคนะครับเรื่องปัญหาเรื่องครอบครัวแล้วก็กับความรักนะฮะ ข้อต่อมาครับจริงๆดาวเสาร์เนี่ยมันดาวเกี่ยวข้องกับการงานฮะ แล้วก็จะเน้นย้ำว่าเรื่องติดติดขัดขัดเรื่องการงานกิ๊กกิ๊กกักกักนะฮะ งานนะครับบางทีงานเราต้องการดาวอังคารมันต้องการเริ่มนะฮะเป็นดาวแห่ง กิจกรรมนะฮะทำอะไรเยอะแยะอยู่นะฮะแต่ดาวเสาร์มันเป็นดาวที่มาขวางนะครับมันก็เลยทำให้เกิดเรื่องของ เหมือนกับเรากำลังถูกตีกรอบนะฮะอยากทำอะไรหลายอย่างเลยนะฮะแต่ว่ากรอบมันทำให้เราไปต่อไม่ได้กรอบมันทำให้เราจะทำกิจกรรมอะไรก็เจอคนเบรกเบรกเบรกนะฮะ ฉะนั้นช่วงนี้เราจะสึกอึดอัดนะฮะเจองานที่โยนมาแล้วต้องแข่งกับเวลาก็อึดอัด เจอ ปัญหาหลักๆนะครับที่โยนเข้ามา เราก็ต้องทำงานหลากหลายอย่างเราก็ ปฏิเสธไม่ได้มันก็อึดอัดนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะนี่ต้องระมัดระวังนะครับข้อต่อมาครับมี10เรื่องนะฮะเพื่อนๆครับ เพราะฉะนั้นเราจริงๆไม่ใช่ต้องเกิดทุกเรื่องเพียงแต่ว่ามันมีโอกาสเกิดเป็นหย่อมๆนะฮะเราเกิดเรื่องนี้เอาคนรู้จักเราเกิดเรื่องนี้เอาในข่าวในสื่อเกิดเรื่องนี้ เพื่อนหรือคนที่ทำงานหรือคนที่บ้านเกิดเรื่องนี้เห็นไหม มันจะเห็น แต่ละข้อเนี่ย ในช่วงนี้นะครับเกิดกับเรากับคนเกิดคนรู้จักเรานะครับเป็นระยะระยะข้อต่อมาครับ ระวังเจอเรื่องคดีความนะฮะช่วงนี้คดีความกฎหมายนะฮะหรือความรุนแรงในสังคมนะครับเพื่อนรู้เลยว่าช่วงนี้นะครับ ระมัดระวังเรื่องของคดีความนะครับระวังเรื่องของการทำอะไรก็ตามแล้วโดนฟ้องนะฮะมีเรื่องของกฎหมายนะครับ หรือมีการปะทะนะครับกับเรื่องของเจ้าหน้าที่นะครับหรือว่าทำผิดกฎหมายบางทีผิดกฎหมายไม่ใช่ต้องทำรุนแรงนะครับ อาจจะแบบ ไปจอดรถที่ห้ามจอดให้ตัวอย่างไหมอะไรที่เกี่ยวกับกฎหมาย ขับรถเร็วเกินกำหนดเนี่ยเกิดเกี่ยวข้องนะฮะ หรือบางทีมีข้อพิพาททำให้ต้องขึ้นลงขึ้นศาลนะครับอันนี้คือต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะฮะ อะไรก็ตามที่เกี่ยวพันกับเรื่องของกฎหมายนะครับอย่าทำให้กฎหมายนะฮะช่วงนี้พยายามดีๆมันจะมีอะไรที่ยั่วยุทำให้เราผิดพลาดตัวนี้ได้นะครับโอเคนะฮะข้อ7ครับความเจ็บป่วยเรื้อรังนะฮะ มันเป็นช่วงที่ ความเจ็บป่วยเรื้อรังไม่ใช่ว่าต้องแบบโรคใหญ่หรือโรคน่ากลัวนะครับบางทีช่วงนี้ใครที่เคยเป็นไมเกรนก็โอ้โหช่วงนี้จะปวดหัวบ่อย ปวดข้างเดียวบ้าง ปวดแล้วแต่มุมนะฮะแล้วก็บางคนก็ปวดถ้าใครที่แบบ มักมีอะไรก็จะปวดหลังปวดบ่าปวดไหล่ปวดสะบัก ช่วงนี้เป็นบ่อยนะจะเป็นถี่ขึ้นนะฮะหรือบางทีผมเรียกว่าบางคนมีภาวะดาวอังคารในดาวแห่งบาดเจ็บ เจ็บเนื้อเจ็บตัวนะฮะ ไมเกรนปวดนู่นปวดนี่นะฮะหรืออุบัติเหตุอุบัติภัยดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวเรื้อรังฮะระวังเรื่องของภาวะซึมเศร้านะครับภาวะเก็บกดวิตกกังวลทางอารมณ์นะฮะอารมณ์ฉุนเฉียวรุนแรงนะครับช่วงนี้เราจะเจอ อะไรที่กระทำกับอารมณ์ของเราเป็นพิเศษนะครับนี่คือสิ่งต้องระมัดระวังนะครับอันนี้อันตรายนะฮะอะไรที่มาปะทะอารมณ์คารมนะครับช่วงนี้เรา จะเจอเรื่องเหล่านี้ได้นะครับฉะนั้นต้องระมัดระวัง ร่างกายนะฮะบาดเจ็บกายใจนะครับผมเรียกว่า เจ็บป่วย ทางกายและใจนะครับกายกับภายนอกโรคประจำตัวบาดเจ็บนู่นนี่นั่นนะครับใจนะครับก็เจอ เรื่องต่างๆที่เข้ามาทำให้ช่วงนี้รู้สึกเหนื่อย เป็นพิเศษนะครับ ช่วงนี้ล้านะฮะช่วงนี้อารมณ์เสีย ช่วงนี้เบื่อเซ็งหรือว่าช่วงนี้รู้สึกแบบ ซึมเศร้ากันเลยนะฮะฉะนั้นช่วงนี้หรืออารมณ์ร้อนอารมณ์แรงอารมณ์ร้ายนะฮะนี่ครับคืออารมณ์ที่ขึ้นสุดลงสุดฉะนั้นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ทีนี้ครับอันเนี้ยเราก็ต้องเน้นย้ำข้อหนึ่งครับมันจะเป็นสภาวะที่ดาวเสาร์นะครับมันกดดันนะฮะ ในสภาวะของเรื่องเงินทองฮะดาวเสาร์โคจรทับดาวศุกร์อยู่ดาวศุกร์คือเงินทองฉะนั้นช่วงนี้นะครับมันจะมีดาวเสาร์จะบีบ ให้มีปัญหาหรือภาวะเงินขาดมือนะครับผมเชื่อว่าหลายคนตอนนี้เริ่มมีปัญหาเรื่องเงินขาดมือหรือมีแต่มันใช้ไม่ได้มันอึดอัดนะครับมันมีเหมือนกันนะ แต่ว่ามันจะใช้เหมือนเดิมไม่ได้ จะใช้ใกล้เคียงกว่าเดิมบางทีก็ไม่ได้นะฮะ บางทียังเจอสภาวะที่แบบเราไม่เคย บางคนเรียกว่าไม่เคยจนขนาดนี้มาก่อนนะครับก็ได้นะฮะหรือว่าไม่เคยอดขนาดนี้มาก่อนไม่เคย แห้งเหี่ยวขนาดนี้มาก่อนก็ได้ฮะบางคนไม่เคยเอาเงินเก็บมาใช้ก็ต้องเอาเงินเก็บมาใช้ บางคนไม่เคยเป็นหนี้นะฮะหรือว่าไม่เคยเป็นหนี้ขนาดนี้นะฮะก็เจอนะครับหรือไม่เคย ฝืดเคืองนะครับมันก็มีอารมณ์แบบนี้ผมเชื่อว่าหลายคนก็บอกโอ้เศรษฐกิจก็เป็นแบบนี้ก็ใช่ฮะแต่ว่าถ้าเราดูตามดาวหรือว่าตีความตามดาวต่างๆที่ปัจจุบันมันเกิดดาวศุกร์เรานึกภาพครับดาวคือเงินทองนะฮะเพื่อนๆเลยคิดดูสิว่า ดาวศุกร์คือเงินทองหรือความรักนะฮะดาวเสาร์เนี่ยฮะศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยศัตรูพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก คือดาวศุกร์กับเสาร์มันห้ามมาเจอกันเลยนะฮะแล้วดันมาเจอกันนะครับนี่ครับเราเลยพยากรณ์เต็มที่ตุ้มเลยว่าปัญหาเรื่องเงินนะครับวิ่งอยู่ตำแหน่งวินาศวินาศก็อึดอัดนะฮะซ่อนเร้นก็คือบอกใครไม่ได้ว่าโอ้โหช่วงนี้มันฝืดขนาดนี้มาก่อนอะไรเงี้ยโอเคนะครับข้อต่อมาครับมันเป็นเรื่องของการหมดแรงหมดไฟนะฮะโอ้มันก็ต่อเนื่องกันนะครับ ช่วงนี้ครับอารมณ์ คนจะรู้สึกว่าเหนื่อยแบบไม่มีจุดหมายนะฮะ เราจะรู้สึกว่าเหมือนกับคนจมน้ำนะฮะเหมือนคนแบบใจอยากจะสู้นะฮะแต่ว่า อะไรอะไรเนี่ยมันไม่เป็นใจให้สู้สักอย่างนะฮะโอ้โหช่วงนี้คนผ่านได้นี่เก่งนะ ผมก็ต้องยกย่องเลยนะฮะจนถ้าใครผ่านอุปสรรคต่างๆนานาได้นี่คือแบบที่สุดแล้วนะ บางคนนี้นี่คือ ที่สุดของชีวิตของหลายๆคนนะครับนี่คือจุดที่เห็นและสังเกตได้นะฮะ แล้วก็นะครับเป็นเรื่องของสุดท้ายนะครับอันเนี้ย ห่วงเป็นพิเศษนะครับ อังคารคือดาวแห่งอาวุธนะ ดาวเสาร์นะฮะเป็นดาวแห่งภาวะวิตกจริตนะครับพอมาเจอกันนะฮะ มันมีเกณฑ์นะครับของการทำร้ายตัวเองนะครับ ทำอะไรที่แบบให้ตัวเองเจ็บนะฮะหรือทำให้ตัวเองสูญเสียหรือทำให้ตัวเองสูญสิ้นนะฮะ ทุกๆอย่างที่ทำให้ตัวเองเจ็บสูญเสียสูญสิ้นนะฮะ เพื่อนๆก็ตีความพอเข้าใจนะเพราะว่าพูดตรงๆคงยากหน่อย แล้วก็ทำร้ายผู้อื่นนะครับอังคารกับเสาร์เนี่ยอารมณ์มันฉุนเฉียวนะฮะเราคุยกันบ่อยว่าบางทีขับรถปาดหน้ากันนะฮะปกติแค่ด่าๆกันแต่ตอนนี้อยู่ก็หยิบอาวุธมาทำร้ายกันนะฮะหรือว่าอีกอย่างคือคนเกิดสภาวะเก็บกดกดดันแบบรุนแรงนะฮะดาวเสาร์คือดาวแห่งความเก็บกด ดาวอังคารคืออารมณ์รุนแรงนะฮะเพื่อนๆคิดดูว่าเก็บกด เต็มที่ฮะแล้วก็รุนแรงมาชนกันนะครับมันก็ระเบิดตู้มนะฮะ ใครหลายคนที่ไม่เคยก้าวร้าวมาก่อนจะก้าวร้าวใครหลายคนที่ไม่เคยพูด หรือว่าไม่เคยใช้คำพูดนะฮะทิ่มแทงทำร้ายใครขนาดนี้มาก่อนบางทีก็เอามาพูดเราก็ยังงงที่ทำไมคนนี้ เขาก็ดีๆมาอะไรเงี้ยนะฮะหรือบางทีทำร้ายทางวาจาทำร้ายทางเงินทองคือคดโกงนะฮะ แล้วก็ทำร้ายทางร่างกายนะครับฉะนั้นช่วงนี้คนจะ ไม่เก็บอารมณ์เขาจะ ระเบิดนะครับแล้วก็ก่อ การต่างๆทำให้เกิดความสูญเสียนะฮะของคนรอบข้างนะครับฉะนั้น ช่วงนี้อย่ายั่วยุใครนะครับเลี่ยงการยั่วยุใคร แล้วคอยดูคนใกล้ตัวเรานะครับบางทีเขามีอารมณ์ซึมเศร้าหรือเปล่าเขา มีสภาวะอาการนะฮะของคนหรือคำพูดแปลกๆหรือเปล่า ดูแลเป็นเพื่อนเขานะฮะช่วงนี้อย่าไปมองผ่านนะครับบางอย่างเขาเก็บหรือแบกมา จนไม่ไหวแล้วนะฮะ เจอคำพูดเราแค่ประโยคเดียวนะฮะเหมือนกับเอาหินก้อนเล็กวาง บนบ่าเขาหลังจากที่เขากำลังแบกอะไรหูสูงเป็น ตึกเลยฮะเราไปวางในชิ้นเดียวนะฮะคำพูดเราเจ็บๆชิ้นเดียว เหมือนไม่มีอะไรฮะแต่ใจเขาพังเลยครับฉะนั้นช่วงนี้พยายามรักษาอารมณ์ตัวเราแล้วคำพูดคำจาแล้วก็ ระวังเรื่องของการถ่ายทอดอารมณ์นะฮะของเราไปสู่คนรอบข้างนะฮะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาผ่านอะไรมา หรือเขาแบกอะไรมามากน้อยแค่ไหนแล้วนะครับบางครั้งประโยคเล็กๆซึ่งเราเห็นว่ามันไม่เห็นมีอะไรเลยประโยคแค่นี้เองฮะแต่ว่าเขา บาดเจ็บมาเป็นแผลทั่วตัวแล้วนะฮะ เราไปฟันก็แชะหนึ่งนะฮะเอานี้เอาเข็มไปจิ้มจึ๊กหนึ่ง บางทีเขาไม่ไหวแล้วนะฮะเขา สิ้นสุดความอดทนนะครับก็มีนะ ฉะนั้นช่วงนี้พยายามดูแลร่างกายจิตใจเรานะครับแล้วดูแลคนใกล้ตัวของเราด้วยนะฮะเรื่องร้ายๆเรื่องแรงๆนะครับ มันจะเกิดเรื่องราวแบบนี้ เป็นระยะระยะนะครับจากนี้ไปนะฮะอย่างน้อยจนถึงวันที่ 23 สิงหานะครับโอเคครับขอให้โชคดีปลอดภัยทุกท่านนะครับแล้วก็ ดูสภาวะนะครับของ กายวาจาใจ3อย่างดีๆ ผ่านจังหวะช่วงนี้ไปได้อย่างน้อยมันโล่งโปร่งใจในระดับหนึ่งครับมันยังไม่หายหรอกแต่ว่า มันโล่งโปร่งใจกว่าช่วงเนี้ยนะฮะจนถึง 23 สิงหานะโอเคขอให้ ปลอดภัยทั้งตัวเราและคนใกล้ชิดทุกท่านครับเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะฮะสวัสดีครับ